แล้วแม่บุ๊กไปเจอร้านนี้มาต้าหนึ่งข้าวหมูแดงหมูกรอบเขาบอกว่าเป็นสไตล์
ฮ่องกงค่ะ
ฮ่องกง
อืม
แล้วฟู้ดไหม
ไป ไปอย่าเล่นกับคนที่โมโหหิว
นี่ให้ดูหมูแดงใกล้ๆเลยโอ้โหน่ากินมากเลยครับ
เสียไปข้างหน้าค่ะ เมื่อกี้ใช่ใช่
ผมตามรอยมาเลยนะฮะตามรอยรีวิวมาเลยอันนี้ของผมใช่ไหมจานนี้
ใช่มั้งคะ
ใช่มั้งครับ ทุกคนดูความหนาของหมูแดงครับ
อืม
เฮ้ย
เป็นหมูแดงที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาบอกเลยอร่อยมาก
ทำหน้าสวยๆที่สุดในโลก ทำหน้าตลกที่สุดในโลก ทำหน้าน่ารักที่สุดในโลก ทำหน้าตกใจที่สุดในโลก บีบีมีอะไรจะบอกกับพ่อแม่ไหมในวัย5 ขวบ
บีบีอยากรักพ่อแม่ที่สุดอยากเติบโตมากับพ่อแม่อย่างนี้ บีบีรักในดวงใจ
โอ้โห
ขอบคุณนะลูก บ้าเผย
ช่วยกันหามา
หิวไม่ไหวแล้วทุกคน
ไม่ไหวแล้วอยู่ตรงไหน
พานนกเก้าค่ะอันนี้พานนก
พานนกอะไรนะ
เจ็ดค่ะพานนกเก้า
พานนกเก้าเฮ้ยเจอแล้วนี่
เจอแล้วหมูแดง
ไงแดงๆนี่ไงนี่ไง
แต่ว่าเราจอดศูนย์ไตเทียมตรงนี้ค่ะ 20 บาท
ได้นี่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 
ใช่นี่เข้าตรงนี้ค่ะ
เข้านี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะเข้าไปก่อน
ว้าวร้านอยู่นี่ทุกคนแดงๆเห็นไหม
โอ้โห
<laughs> ข้างๆสองฝั่งนี้คือแบบรถตู้เข้าได้ไหมเนี่ย ก่อนอื่นสวัสดีด้วยนะฮะเราออกกันมา2ตายายอีกแล้วเพราะว่าน้องบีบีไปเรียนนะทุกคนเรามานั่งนึกอะเมื่อวันก่อนว่าเฮ้ยบ้านเราอะยังไม่เคยทำหมูแดงเลย
อือหือ ใช่ค่ะ อือหือ
ตั้งแต่เปิดช่องมาจะล้านซับอยู่แล้วเนี่ย ขอบคุณมากนะครับยังไงก็รอเลย1 ล้านซับนะฮะเดี๋ยวจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่วันนี้อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยทำหมูแดงเลย
อือหือ
หมูกรอบทำมาเยอะแล้วแม่บุ๊กว่างั้นขอหาร้านก่อนแล้วกันเมื่อคืนใช่ไหมแล้วแม่บุ๊กไปเจอร้านนี้มาต้าหนึ่งข้าวหมูแดงหมูกรอบเขาบอกว่าเป็นสไตล์
ฮ่องกงค่ะ
ฮ่องกง
อืม
แล้วฟู้ดไหม
ไป ไปอย่าเล่นกับคนที่โมโหหิว
ไปแล้ว <laughs> นี่โมโหจริงนะ หมูแดงฮ่องกงนี
ว้าวดูดี่น่ากินมาก
ต้าหนิงมีให้ลองหลายอย่างเลยโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ไงหมูแดงเขา
น่ากินมาก
นี่มีหมูกรอบด้วยทุกคน
เกี๊ยวหมูซอสหม่าล่าหนึ่งค่ะ
เอาละเดี๋ยวดูเขาสั่งนะ
ข้าวหมูแดงฮ่องกงหนึ่งค่ะข้าวหมูกรอบหนึ่งค่ะ
ยับ
แล้วข้าวหมูแดงปิดวิญญาณนี่คืออะไรคะ จริงเหรอ
ก็คือกินแล้วเราตายเลยป่ะ
แล้วมันต่างกับข้าวหมูแดง มันต่างกับข้าวหมูแดงฮ่องกงยังไงคะ อ๋อเพิ่มปริมาณแล้วก็เพิ่มไข่ดาวอ๋อ
อ๋อคิดว่ากินแล้วตายไปเลยปิดวิญญาณอ่ะไม่ใช่นะโอเค
ไม่ใช่ เมื่อกี้เรามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เอาเป็นอันนี้ค่ะบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบค่ะ ใส่
ไม่ต้องทำคลิปแล้วมั้งมะ
หนาเอ้ยเอาแห้งค่ะ
โอเค
แค่นี้เลยค่ะ
จัดไปขอบคุณครับและนี่คือราคาของเขาทั้งหมดนะครับนี่เผื่อใครแวะมากินแม่บุ๊กก็จะสั่งจากเมนูตรงนี้เลยทุกคนนี่แปะไว้ให้แบบนี้เลย
อะไรนะคะ อ่ะน้ำเย็น
นี่ให้ดูหมูแดงใกล้ๆเลยโอ้โหน่ากินมากเลยครับ
เปลี่ยนไว้ให้หน่อยค่ะ เมื่อกี้ใช่ใช่
ผมตามรอยมาเลยนะฮะตามรอยรีวิวมาเลย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มันดูนุ่มมากเลยอ่ะ เสียงดังฟังชัดกี่โมงหมดครับพี่อันนี้
มันไม่แน่นอนนะคะ
ไม่แน่นอนเนาะเปิดกี่โมงครับปิดกี่โมงครับอันนี้
ปิด2 ทุ่มค่ะ
โอ้ปิด2 ทุ่มเลยฮะ
ค่ะ
ดึกๆไปเลย
มีเด็กสองกะ
โอเคครับอันนี้ของผมใช่ไหมจานนี้
ใช่มั้งคะ
ใช่มั้งคะ ไม่ใช่มั้งคะอันนี้คือน้ำหมูแดงสูตรพิเศษไม่มีราดใช่ไหมมีแต่ทาเนาะ เพราะปกติผมเห็นแบบว่าราดเลยอ่ะขอเป็นถ้วยต่างหากสักถ้วยหนึ่งได้ไหมอยากซดข้าวหมูกรอบมาเรียบร้อย
ไม่กลับไปทำคลิปแล้วแหละขอรีวิวทุกอย่างในร้านนี้แล้วก็ใช่
กินที่นี่เลย
จริง
หมูกรอบเขาคือหนังฟูมากแต่เรามาที่นี่มาเอาหมูแดงนะกินหมูกรอบก่อนไป เป็นไง
ๆว่า เขาจะหั่นมาแบบชิ้นแบบหนาใหญ่เต็มปากเต็มคำ
ใช่ ร้านเนี้ยเขาเน้นแบบชิ้นหนานะปกติมันจะบางๆ
ใช่ ใช่ อร่อยนะอร่อยเลยอ่ะ
เฮ้ย
แต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่ละที่มีเอกลักษณ์ของตัวเอง
ชอบเลยป่ะตอนเนี้ยชอบข้าวเขาอะ
ใช่ข้าวเขาอร่อยค่ะ
แล้วน้ำของเขาทุกคนใครที่ไม่กินหวานนะตอบโจทย์เลยร้านเนี้ยมันจะหอมก่อน
ใช่
หอมแบบจีนๆน่ะทุกคนแล้วมันจะมีรสชาติหวานปลายๆหน่อย เยิ้มๆหน่อยเอาน้ำกลับไปด้วยได้ไหม
ได้
อ้าว
อืมมาค่ะว้า
ทีเด็ดมาแล้วอุ้ยทำไมไข่เป็นแบบเนี้ย
วนี่แหละ น่ากินมากไข่ดาวไข่ดาวเป็ดใช่ไหมคะ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
ไข่ถูกต้องว้า
เป็นไข่เป็ดเหรอ อุ้ยเนี่ยชอบแบบนี้มากเลยอะสีส้มแบบเนี้ย
ว โอ้ยมาชอบ บีบีชอบเส้นแบบนี้มากบอกเลย
ซื้อกลับให้เบบีด้วยให้กินกับเราตอนถ่ายคลิปนี่แหละเรามาเพราะอันนี้ก่อนเลยหมูแดงเนี่ยอะ
ได้ค่ะ ได้ อืม
ไป อ่ะลองดู อะไรอะไรอะไรใจเย็น <laughs> ชอบหน้ามาแบบนี้เวลากินของอร่อยอ่ะเป็นไง
มันนุ่มมันนิ่มมันแบบ
อ่ะ
อร่อยมาก
ทุกคนดูความหนาของหมูแดงครับ
อืม
หนามาก เฮ้ย
เป็นหมูแดงที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาบอกเลยอร่อยมาก
อันนี้ว้าวมากๆทุกคนเคยกินหมูนุ่มป่ะหมูเด้งอะไรประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ อืม
มันไม่ได้แบบ
ใช
ฝืดคอมัน่กัดแล้วมันนุ่มมาก แล้วหมูแดงเขาอ่ะมีมันแทรกกัดเข้าไปแล้วมันแตกกินให้ฟินต้องอย่างนี้ราดไปที่น้ำนี่ด้วยไข่เป็ดจ้าโอ้โห
อืม
เยิ้มสุดๆไปฮะ แม่งฟินอ่ะกินแล้วแม่งโคตรฟินอ่ะบะหมี่หมูแดงหมูกรอบ
ต้อง
และข่าวว่าเส้นเขาอร่อย
โอ้ดูเกี๊ยวสิ
เอาหมูกรอบจิ้มซีฟู้ดของเขาแบบนี้แล้วก็หมับเข้าไป อะไร
อร่อยมาก
ลองซีฟู้ดเขาดูแบบว่าไม่ได้เป็นแบบซีฟู้ดที่กินกับทะเลนะ
ขอบคุณค่ะ
ซีฟู้ดเขาเปรี้ยวมากอ่ะเปรี้ยวแบบจัดจ้านมากอ่ะ
อร่อย
แม่บุกลาไปแล้ว น้ำหมูแดงเท่าไหร่ก็ไม่พอบอกเลยนี่3ถ้วยแล้วนะทุกคนดูเกี๊ยวครับนี่ฮะ อุ้ยข้างในคือหมูสับแบบเน้นๆเลยเนี่ยไปจ้า เกี๊ยวที่ดีต้องหอม ต้องหอมหอมไหม นุ่มไหม
อร่อยมาก
และยังมีนี่อีกนะ
ใช่อันนี้เกี๊ยวหม่าล่า
เกี๊ยวราดซอสหม่าล่านะฮะทุกคนอ่ะบะหมี่ไปครับ
หืม
บะหมี่ดูเขาเส้นแบบว่า
อืม
เส้นฮ่องกงอ่ะ
อืม
เส้นเล็กๆ
เส้นบะหมี่คือเล็กๆแล้วหอมไข่มากอร่อยมาก
อ่ะหมูแดงคำนี้คือฟิน
อืม
บะบอกเลยว่าหมูแดงเขาดีมากๆนุ่มมากเลยทุกคน อ่ะกินสไตล์แม่บุ๊กต้องหมุนๆฮะ ดึงขึ้นมาครับ ชาวอะไรนะชาวพรานนกจรัญแวะมากินร้านนี้ให้ได้
อร่อยมาก
<laughs> มาม่าหิวข้าวปะเนี่ย ไปจ้า <laughs> เอาดิมานี่นี่นี่ลองนี่ก่อน เนี่ยทุกคนดูข้างในนะ หมูนี่แบบแน่นๆเลยอ่ะเนี่ย เราเอาน้ำหม่าล่าซึมเข้าไปดูดิ ไปจ้า หม่าล่าหม่าล่า
หอมหม่าล่ามากทุกคนข้างในคือแบบไส้หมูจะหอมน้ำมันงา
เพราะฉะนั้นเมนูที่เราจะทำในวันนี้ชื่อว่าหมูแดงหมูกรอบเจ้าเด็ดพรานนก
ถูกต้องค่ะ
เราไม่พอทุกคนเราจะกินกับหมี่กรอบต้มยำโบราณหมูสับเมนูนี้ได้มาจากไหนรู้ป่ะแรงบันดาลใจได้มาจากการไปตะลุยกินถนนบรรทัดทอง
ถูกต้อง
แล้วเจอร้านที่แบบเขาขายไอ้
ใช่
ที่เราไปกินชื่อร้านอะไรจำไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ เล็กใหญ่
เล็ก เล็กใหญ่
เล็กใหญ่ต้มยำ
อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เขาทำหมูแดงกัน
โอ้ย นี่เขามาหลังร้านเลยนะอุ้ยนี่ไง
ว้าว อันนี้ซื้อทั้งถาดเลยได้ไหมคะ
โอ้โหทุกคนดูหมูแดงเขาดิ
ขอเข้าไปหน่อยนะคะ
เป็นกองแบบนี้เลยอ่ะช่ำๆไปไหนแล้วนั่นน่ะ
โอ้ หอมมาก
ไหน
กลิ่นนี้เลย
อ่ะมาพาไปดูหน่อย
โอ้ขอเข้าไปหน่อยนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวโดนเมื่อนะคะร้อน
ได้เลยค่ะว้าว
อันนี้กำลังอบ
อันนี้ใช้เวลาในการอบนานแค่ไหนคะ
นี่
ต่อหนึ่งครั้งก็คือสุกทั่ว้แล้วก็แบบทานได้เลยเหรอคะ
โอ
ใช่
โอ
ทุกคนดูดิ
้
อบเสร็จแล้วก็มาคลุกน้ำนี่แล้วก็ใส่ลงไปต่อ
ทุก15 นาทีเอามาซุปน้ำแล้วก็ขึ้นต่อ
แล้วส่วนที่ใช้ของหมูคือส่วนไหนคะทำไมมันอร่อยจังเลย
อ๋อ
สามคอหมูใช่มันจะมีความแบบมีแทรกมันทุกคนมันอร่อยมากมันนุ่มแบบนุ่มมากๆไม่ฝืดคอเลยแล้วแบบความที่รสชาติซอสเขาแล้วเขาหมักมาอร่อยเข้าเนื้อมาก
นุ่ม
อันนี้คือหมูที่เราเอาขึ้นมา
ของเด็ดของเขาเลย
อ๋
แล้วอันเนี้ย
อ๋อนี่คือเพิ่งเอาขึ้น
อ
ก่อนที่เราจะเอาไปขึ้นหน้าร้านเราต้อง
มาจากโอ่งเลย
ค่ะแล้วก็ burn ไฟอีกครั้งหนึ่งใช่ค่ะพี่
ให้มันฉ่ำอ๋อเหรอต้องทาแล้ว burn ไฟอีกครั้งหนึ่งเพื่อความฉ่ำเพื่อความหอมมีกลิ่น
อ๋อ
burn นิดๆโอ้น่ากินมากอ่ะ
คืออยากทานมานานแล้วอะมาเอาชิ้นนี้กลับ่บ้านเลย
ใช ได้เลยค่ะ
อันนี้ประมาณ2-3 ขีดได้
เอาโลนึงได้ไหมเขาบอ
โอเคได้เอาโลหนึ่งค่ะ
เอาโลนึง
กว่าโลละ
เอาหมูแดงโล
นะคะ
700ใช่ไหม
เก็บไว้ได้กี่วันคะ
ใช่ อันนี้เก็บได้ประมาณ1 วันหรือว่าเอาไปวันนี้พรุ่งนี้ทานก็ได้ค่ะเวฟได้
อ่าฮะ ได้วิธีการที่จะไปอุ่นคือยังไงคะเวฟแล้วก็ชุบน้ำใช่ไหมคะ
เวฟ ใช่ค่ะ
น้ำซอสตัวนี้กับน้ำหมูแดงที่เราทานบนโต๊ะคือตัวเดียวกันไหมคะ
ตัวเดียวกันค่ะอันนี้คือเราทำเสร็จแล้ว
อ๋ออ๋อ
โอเคนะโลนึงประมาณนี้
ประมาณ4-5 ชั่วโมง
ได้เลยค่ะได้เลย1
โอเค
โลค่ะขอน้ำไปด้วยนะคะ
เอา1 โลครับ น้ำหมูแดงฉ่ำๆเลยนะ
อร่อยมาก
หมูกรอบว่าเท่าไหร่
หมูกรอบเอาครึ่งโลค่ะ
อ่ะหมูกรอบขอครึ่งโลครับ
ได้ค่ะ
วัตถุดิบวันนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวกลับไปดูกันที่บ้านก่อนแล้วกันตอนนี้แม่บุ๊กคือวุ่นวายมากไปครับ กลับมาถึงบ้านฮะทุกคนวิธีทำต้มยำโบราณที่จะมาราดกับเนี่ยทุกคนหมี่กรอบแบบนี้เดี๋ยวน้องบีบีกับแม่บุ๊กจะช่วยทำให้ดูนะฮะบีบีพร้อมไหมคะ
อือฮึ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วต้องทำหน้าตลกทีนึงค่ะ บุง ทำหน้าสวยๆที่สุดในโลก ทำหน้าตลกที่สุดในโลก ทำหน้าน่ารักที่สุดในโลก ทำหน้าตกใจที่สุดในโลก ทำหน้า อะไรดี
ทำหน้าเหมือนป๊าป๊าค่ะ
ทำหน้าเหมือนป๊าป๊า โอ้โห <laughs> มาถึงใส่อะไรคะ
ใส่น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลภาษาอังกฤษเรียกว่า
Sugar
โอเค เยี่ยโอ้โห
บีมันไม่ใช่ทำขนมนะลูก
ค่อยๆรินค่อยๆริน
มะนาวค่ะ
เอาละเฮ้ยเขารู้ด้วยเหรอต้องใส่อะไรอ่ะมะนาว1ถ้วยครับผมไปครับ นี่เปรี้ยวๆเลยนะอันนี้มะนาวคั้นสดนะฮะ
คนให้ก่อน
คนให้เข้ากันนะใส่อะไรต่อคะ
ใส่น้ำปลาค่ะ
ไปเลยครับน้ำปลา1ถ้วยนี้่
โอ คุณ
อร่อยแน่นอนอ่ะ ถั่วบดครับนี่
อะไรต่อคะ
และตามด้วยพริกป่นหนึ่งโอ้โห
อ่ะโอเคโอเค
บี แล้วป้ากินนะมาเดี๋ยว
นี่มันน้ำจิ้มแจ่วแล้วค่ะทุกคนอ่ะ
มันเหมือนน้ำจิ้มพริกแจ่วอะไรนะเอ้ยน้ำจิ้มแจ่วอ่ะโอ้ยใส่อะไรเนี่ย
แห
กุ้งแห้ง
้ง
แบบไม่มีสีเป็นกุ้งแห้งแบบว่าโบราณเลยนะฮะอันนี้
กลิ่นพีกับคุณ
คุณ มาม่าเอ้ยมันเผ็ดมากเลยนั่นน่ะ โอ้ยอร่อยไหม
นึกว่ายกบรรทัดทองมาไว้ที่นี่
เฮ้ยจริงเหรอบีทำเองเหรอ แบบนี้เลยเฮ้ย นี่คือใครครับพอส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จปุ๊บใส่กระเทียมเจียวลงไปครับชอบหอมๆก็ใส่เยอะๆมันจะออกมันๆอยากทำอะไรคะ
ป๊าป๊าไม่อยากทำงานอ่ะ อยากทำงานแล้วพี่ต้องคนก่อน
โอ้โห ทำไมบีบีถึงอยากทำคลิปอ่ะลูก
แล้วใส่อะไรคะ
เพราะบีบีคิดถึงมาม่า
อ๋อ
ใส่หมูค่ะ
และนี่คือหมูสับของเราครับเทลงไปจ้านี่โอ้โหล้นๆครับที่บรรทัดทองร้านนั้นหมูสับล้นขนาดไหนเราต้องใส่ให้ขนาดนั้นอันนี้เรียบร้อยแล้วเหรอนี่ครับ
ใช่
ต้มยำโบราณหมูสับล้นๆแล้วน้ำหายไปไหนหมดครับ
แบบนี้เลยค่ะเพราะว่าวันนี้เราเป็นบะหมี่กรอบเราจะแบบไม่มีน้ำเยอะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่กรอบ
โอ้โห
เป็นหมูเน้นๆเลยค่ะ
เอาข้าวมากินด้วยก็ได้นะทุกคนดูดิน่ากินไหม
มาเส้นสุกหรือยัง
นั่นหยิบอะไรกิน
ป้าอยากเอาน้ำซุปมาใส่ลงไปนิดนึงไหมคะ
อย่างนี้ก็ได้เอาสไตล์ม้าเลย
มาเส้นสุกหรือยัง
เส้นกินสุกแล้วค่ะกินได้ลูก
อร่อยไหมเส้นอร่อยไหมโอเคทุกอย่างต้องบอกเพื่อนๆว่ายังไงเวลาเสร็จ
ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตไปจัดจานค่ะ
หลงรัก
เธอเข้าแล้วนะอายอดยายี พี่จะกินคนเดียวนะคะแล้วพ่อแม่ก็ไปทำงานนะคะวันนี้คือช่องของบีบีค่ะ
ไปสปาผมกันไหม
ไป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  ไปหนูเอาให้นะ
อะไรอะคุยอะไรกัน
แล้วของมาชื่อพี่อะไรคะ
มาชื่อพี่มน
เฮ้ยเขาจำได้อะ
คุยอะไร
มาบอกว่าเดี๋ยวเราไปสปาผมกันไหมบอกได้ได้หนูเอาพี่น้ำแล้วมันก็ถามว่าแล้วของมาชื่อพี่อะไรช่างอะพี่มน
เขาจำได้เหรอ
เออ
ทำไมบีบีถึงความจำดีมาก
ก็คิดได้ป๊าคิดได้สมองไง
อ๋อคิดด้วยสมองเลยใช่ป่ะแล้วบีบีจะลืมรักพ่อแม่ไหม
บีรักหนูเสมอนี่นะ
โอ้โห
บีบีจะไม่ทิ้งพ่อแม่นะ
บีบีมีอะไรจะบอกกับพ่อแม่ไหมในวัย5 ขวบ
บีบีรักพ่อแม่ที่สุดอยากเติบโตมากับพ่อแม่อย่างนี้ บีบีรักในดวงใจ
โอ้โห
อื มขอบคุณนะลูก
และนี่คือรายการตามหากันจนเจอเจาะใจนะครับเด็กคนนี้ผ่านอะไรมามากมาย
เจาะใจ ร้อยกินนะคะ
ตั้งแต่ <laughs> หมูแดงร้านต้าหนึ่ง
ไม่ใช่
ถ้าอ่านออกเสียงผิดขอโทษนะครับ
ร้านติ้งก๋อ
อร่อยมา
ป้าร้านติ้งก๋อใช่ไหมติ้ง
ก
ร้านต้าหนึ่ง
ต้าหนิง
ร้านต้าหนึ่ง
ป้าลองสอนภาษาจีนวีหน่อยว่าศัพท์ที่แบบป้าจำได้ในวัยเด็กอะเมื่อกี้ป๊าบอกมาว่าอะไรนะหนึ่ง
หนึ่งแปลว่าไข่เวลากินข้าวต้องเรียกว่า
เจี๊ยบปึ่ง
เอ้ยได้เจี๊ยปึงอาบน้ำก็คือจั่งเอ็ก
จังเอ็ก
ถ้าป๊าป๊าถามว่าลือไอ้คือติกอแปลว่าลือจะไปไหนบีบีต้องพูดว่า
จังเล็ก
อร่อยมาก
หมูแดงแม่งโคตรอร่อย the best of the best อะ the best แปลว่าอะไร
อาป้าสอนอันนี้ภาษาจีนอีกได้ไหม
อยากฟังเหรอภาษาจีนใช่ไหม
อยากคำเนี้ยคำสัตว์อะ
สัตว์เหรอ
สัตว์อะไรก็ได้ที่ออกมา
คำสัตว์นะ
ไทย
หมาขึงโบ๊ะ
พูดไปเรื่อย
เอ้า
แมวแมวอะ
แมวเหรอขึงแมว ลองพูดดู
แล้วเสือ
เสือเหรอคงฟู
ไลออนอะไร
ไลออนเหรอข้างฟ้า ไม่ต้องงงลูกมันคือเรื่องจริง
ป๊าป๊าเป็นคนจีนนะคะ
ป๊าป๊า
หมูแดงกำเนิดต้นกำเนิดของหมูแดงคืออะไรคะ
ต้นกำเนิดของหมูแดง
เอาป้าล่ะแล้วถ้าแพนด้าล่ะ
มันมี แพนด้าเหรอเสาจริง
แล้วอันนี้ล่ะหมีอ่ะหมีโคล่า
หมีโคล่าเหรอ
ย้อนกลับไปใหม่ทุกคนแมวอะไรนะคะ
แมวเหรอสึ่งแค่ ลองเปรียบเทียบกับคำแรกอ่ะแมวเหรอฉิงเมียวบีบีรู้ไหมว่าเมื่อกี้หม่าม้าถามว่าต้นกำเนิดของหมูแดงมาจากอะไรให้บีบีตอบก่อนดีกว่าหมูแดงเกิดมาได้ยังไงพูดมา
ต้องฟักไข่ก่อน
เป็นเพื่อนกับหมูดำลูก
เอาละ
แล้วแม่หมูก็ให้ลูกหมูกินนมก่อนเสร็จแล้วก็โตมาแล้วเขาก็หยิบลูกหมูไปแม่แล้วเขาก็หั่นนี้แล้วก็เอาไปย่างเสร็จแล้วก็หั่นอย่างเงี้ยชั้นๆอย่างเงี้ย
จนกลายมาเป็นหมูอะไร
หมูจึง
หมูแดง <laughs> มีอยู่วันหนึ่งอ่ะต้าเสริงอ่ะคนจีน
<laughs>
ชื่อต้าเสริงสมัยยุค79ต้าเสริงเขาออกล่าหาหมูเป็นหมู
อันนี้ป๊า ป๊าเห็นได้ยังไงป๊า
อ๋อป๊าอ่านมาลูก
ที่ไหนโรงเรียนหรือบ้าน
ละเอียดด้วยนะ
โรงเรียนหรือบ้าน
ป๊าอ่านในหอสมุด
อ่านกับผู้หญิงหรือผู้ชายอ่านกับผู้หญิงหรือผู้ชาย
ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเพราะว่าเพื่อนเราในห้องมันมีทั้งผู้ชายผู้หญิงใช่ไหมบีบีก็มี
อ๋อผู้หญิงอันนี้ไงที่เขาใส่ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร
ชื่ออันเนี้ย
ลุ้นที่ผ่านชื่ออะไรเนี่ย
โซเฟีย
โซเฟียใช่เป็นเพื่อนแบบป้าโซเฟียบีรู้จักเหรอพี่โซเฟีย
พี่โซเฟียที่เขาเจอในปั๊มกัน
โอ้โหเขาจำความจำดีมากเลยหนูกินอะไรครับ
บีบีอยากคุยกับเพื่อนป๊าป๊าไหมคะมาวิดีโอคอลให้
เขาไม่กล้าคุยเชื่อมาด้วย
ทำไมอ่ะ
เขาจะได้แค่เขินเขาจะยิ้มอย่างเดียวเชื่อปะ
แล้วบีบีตลกหน้านั้นอ่ะ
อ่ะตลกอะไรคะ
หน้านั้นอ่ะ
ที่เขาตลกเพราะตลกหน้าแบบนี้
ไม่หน้าป๊าป๊าแบบเฉยๆไม่ยิ้มเลย
ไหนลองทำหน้าดูซิหน้าไง
เนี่ย
โกโบวาดแบบนี้ไง
ทำไม
คงไม่อยากให้วาดได้ยิ้มกันเดี๋ยวตกใจกันไง
ตกใจอะไรอ่ะ แต่ว่าอย่างนี้แล้วก็บอกว่าบีบีเมมโมรี่อย่างนี้เหรอ
อยากให้โกโบวาดบีบีไหม
เยอะ
ได้เดี๋ยวโกโบมาบีบีบอกนะเดี๋ยวโกโบมาแล้วแป๊บหนึ่ง
ไม่นี่อันนี้ของขวัญของป๊าป๊าวันเกิดป๊าไง
จำได้เห็นไหม
ทำไมความจำเขาดีแบบเนี้ยป๊าป๊าเกิดวันที่เท่าไหร่
ป๊าเหรอป๊าบทกันที
เอาละทุกคนดูนี่
่
มานะ
อะไร66
ไม่ใช่ มาม่าขาเอานี้
16
กินแบบนี้อร่อย
แล้ว16ไง
ป๊าป๊าเกิดวันที่26กันยายน
เห็นไหมพี่บอกแล้วพี่บีเกิดวันที่
9ธันวาคม
แล้วมา
ประมาณ27กันยายน
แล้วก็บีว่ะ
โคบิว5มีนาคม
แล้วก็โบอ่ะ
6กันยายน
แล้วเจ๊พีอ่ะ
ไม่รู้
มาเร็วป๊าต้องตอบให้ได้นะ
ก็ตอบไม่ได้จริงๆ
ตอบเสร็จแล้วบีบีจะเดี๋ยวบีบีจะเอานี้ให้ป๊าป๊า
เอาอะไรอ่ะ
ของเล่นให้ป๊าป๊าเล่นกับหนู
มารู้ป่ะตั้งแต่กินกันมาบีบีพูดไม่หยุดเลย ไม่ได้กินเลยนะเนี่ยเก่งมากอ่ะ
ไปเร็ว
นะ
แล้วเราจะเคลียร์
เจ็ดทีอ่ะเกิดวันที่ป๊าป๊าจำไม่ได้
โอ้ โหเหงื่อออกแล้ววะเนี่ยขนาดเหงื่อออกขนาดนี้ก็เปิดแอร์อยู่เนี่ย
ใช่มันร้อนอ่ะ
แล้วป๊าป๊าเหงื่อออกทำไม
ป๊าป๊าร้อนลูก
ร้อนแล้วว่าเปิดแอร์ขนาดนี้
ใช่ป๊าป๊าร้อนมากๆเลยอ่ะบีบีไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนที่สุด
ป๊าย้อนกลับไปเมื่อก่อนที่เราไม่มีแอร์เนาะ
โอ้โหเราอยู่ได้ยังไงวะ
หายใจออกได้ยังไงหายใจออกได้ยังไง
เมื่อก่อนไม่มีแอร์แล้วเรานั่งกินกันร้อนแบบเนี้ย
รถทอดบ้าง
ทอดบ้างอะไรบ้างอุ้ยเราอยู่กันได้ยังไงอะแต่เราก็ผ่านมาได้เขาเรียกว่าการเวลาทำให้เราอดทนเฮ้ยมาเอาไปขายมาเป็นก้อนๆแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยก้อนแบบนี้ขายเท่าไหร่
ป้าระวัง
มารู้เลยมาเสียว
เฮ้ยป้า หนึ่ง
เดี๋ยวก็หก
ถ้าหกมาให้เช็ดเองเลยนะคะ
เดี๋ยวถ้าหกบีบีไม่
หนึ่ง
โอ้ยหน้าเสียงเปลี่ยน บะหมี่ก้อนแบบเนี้ยบะหมี่กรอบเงี้ยแล้วราดต้มยำโบราณลงไปแบบเนี้ย
ไม่ยา
ต้องทำไงคะ
มาทิชชู่ให้ค่ะ วาย บ้าเถย
ถ้าไม่มีกล้องมาม่าเป็นไง
บ้าเถย ป้าแต่บีบีทำเองอร่อยไหม ทำเองอร่อยไหม
บีบีเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมาก
อร่อยเนาะ มันไม่หวานไปนะคะถึงแบบใส่น้ำตาลเยอะก็ไม่หวาน
แล้วทำจำนวนเยอะไง
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
น้ำมันไปไหนหมดอะป๊าป๊า
ไม่รู้มันโดนหมูดูดหมดทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ย
ดูดิเลยค่ะ
ป้าแล้วหมีน้ำตาลอ่ะหมีน้ำตาลสังเกตว่าอะไร
หมีแบร์
อืม
ถ้าเป็นน้ำตาลก็บราวน์
เป็นภาษาจีนอ่ะ
คือเซอะ
อ๋อฉีดซะ
คือเซอะ
ป้าอ่ะผิดแล้ว
บีออกเสียงก่อน
1 2 โกหกตกไงแล้ว
ขอโทษครับ
บีว่านะป้าไม่ได้ไปเรียนแล้วบีว่านะป้าไม่ได้ไปเรียนแล้ว
ป๊าป๊ารู้ไหมว่าวันพฤหัสหน้าบีบีจะได้เป็นอะไรบีบีเป็นตัวแทนอะไรนะบอกป๊าป๊าหน่อยค่ะ
ได้เป็นอะไร เฮ้ยตอนเด็กอะป๊าป๊าก็เป็นตัวแทนถือพานบีบีได้เป็นตัวแทนถือพานใช่ไหมพานไหว้ครูใช่ไหม
ที่เขาวางมันโต
บีห้ามไปคว่ำเหมือนป๊าป๊าตอนเด็กนะลูก
ป๊าป๊าเดินคว่ำเลยนะ
คว่ำอะไรอ่ะ
เอาละทุกคนดูนี่ครับ ที่สุดหมูแดงร้านนี้ลองไปสั่งกินดูแล้วลองไปที่ร้านเขาดู สวัสดีครับมากินไหมครับ
ผมอยู่เชียงรายครับเฮีย
เอ้ากลับไปเมื่อไหร่อ่ะ
เอ้า
โบบอกว่าเดี๋ยวโบไปบ้านเฮีย
งงกับสุธี
ผมกลับบ้านนะ
เอ้าทำไมถึงกลับอ่ะ
แล้วโมอยู่ไหน
ผมอยู่บ้านที่เชียงราย
ทำไมถึงกลับอะครับ
กลับมาหาแม่ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
คิดถึงแม่คืนมา
บีบีก็คิดถึงแม่
ดูอ๋อแล้วสุธีก็แล้วเดี๋ยวโบมาเหรอ
ใช่ครับ
โอเคโอเคโอเค
โบบอกว่าเดี๋ยวไปบ้านเฮีย
ขอบคุณครับสุธีเดินทางดีๆนะ
บีรู้เปล่าว่าพรุ่งนี้เราต้องไปภูมิเฟสอีกนะ ต้องไปยืนขายของด้วย
พรุ่งนี้ไปขายของอีกนะ ไปแล้วสงสารลูกจริงเลย
เรา
ไป
โบ
ไอ้เหี้ยมันก็รู้ ทุกคนดูประตูเฮีย
มันหักไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ซูมเข้าไปเฮียอุตส่าห์ติดกาว
โบฝั่งนี้เลยค่ะ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะเฮียวันๆต้องกินอะไรเยอะขนาดนี้
โบกินอะไรมา
เขียด
เฮ้ย
เอาจริงนะกินเขียดอะยังไม่น่าตกใจเท่าแบบโบมีพี่ชายเป็นเฮีย
ก็โบกินอะไร
กูคน
โบไปกินเขียดมา
โบกินเขียด
ไม่ใช่ดมปากโบอะ
นี่เฮียเดี๋ยวก่อนโบมาปุ๊บ
พรุ่งนี้โบนัสกี่โมง
ตี 5
ก็โบเขียด
เป็นอะไรลมบ้าหมูเหรอ เอาเชือก
จะไม่ถ่ายให้เห็นแค่นี้ถ้ายังพูดตี 5เห็นแค่ครึ่งเดียว
พรุ่งนี้มึงรู้เรื่องมึงเห็นแต่ตูดกูอะในคลิปอะ
โบปีก็ไปด้วย
เอาบี
ไม่เอาโกโบก็ไม่เอาเหมือนกันนะทำไมอะ
บีมันไม่เห็น
พรุ่งนี้ถ่ายกี่โมงถาม
11 โมง
แล้วถ้าช้า
ถ้าช้าแล้วเป็นเตี่ยอะไรอะ
ก็เห็นแค่นี้เอาแค่
โอเคพรุ่งนี้มึงก็เห็นกูแค่ตูดอะ
โอเคเห็นแค่นี้
โอเค
วันนี้ทำเมนูอะไร
วันนี้ทำเมนูหมูแดง
ป้าเอาช้อนนะคะ
เขียดคืออะไร
อะไรหล่นคะเมื่อกี้
เขียดคืออะไรกับโบ
ไม่รู้จักกบไหมฟอกอะ
เขียดมีพิษไหม
เขียดไม่มีพิษกบกินได้
เขียดมีพิษไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงรู้เหมือนกัน
เป็นสายพันธุ์อะไรอะ
โอ้โหอายุเท่าไหร่
เขาพูดอะไรนะ
กบมีพิษเป็นสายพันธุ์อะไรอะ
อ้าวเขาตอบหลานที่ท่านหลานถามช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาอยากรู้
ทับ Z ลบ C เท่ากับเขียด กูสงสารหลานทำไมต้องมีโกอย่างนี้
วัยนี้เป็นวัยที่เขาสงสัยที่สุด
เขียดคือแบบนี้
ไปต่อ
ป้าตอนเด็กป้าเคยสอนการบ้านโบไหมคะ
ตอนเด็กๆเหรอ
ป้าเคยดูแลอะไรน้องบ้างตอนเด็กไหมอยากรู้
โอ้โห
พี่บุ๊คมันไม่มีจะถามทำไม
ไม่ก็คือห่างกันตั้ง10 ปี
ถ้ามึงพูดแบบนี้ มึงรู้เรื่อง
นี่เขียด
ไอ้นี่โก
เขียดหน้าตาเป็นอย่างนี้
นี่เขียดไปแบบนี้
แล้วมาแก้โกโบกินตัวนี้แหละ
มึงทำกินอร่อยเหรอ
จริงเหรอ
อะไร
รู้ว่านั่งกินไปหล่อนไปนึกว่าเขียดขึ้นคอขึ้นหู
เมื่อกี้มาถามว่าป้าเคยดูแลอะไรบ้างใช่ป่ะ
ไม่อยากรู้ว่าตอนเด็กป้าดูแลน้อง
ไม่ต้องพูดไม่มี
ตอนเด็กๆเลยอ่ะจำได้ไหมโบมีความทรงจำอะไรกับ
หัวว่าปุ๊บมัน
อุ้ยอึ่งอ่างเหรอ
ไม่ใช่ โกโบกินเข้าไปได้ยังไงอะบีอะ
โอ้โหไม่กูแบบนั้นแบบ
อันนี้คือป๊าป๊า
มันกินอึ่ง
ใช่อันนี้คือป๊าป๊า
บี
หน้าเหมือนกันเด้เลยดูดิ
มันอ้วนปี
เฮียหน้าเหมือนอึ่งไข่มากจริง
กูคน
อันนี้
ใครอะ
เขียพีเขียพี
ทำไมปิดกล้องอะ
เขาอยู่ในที่ลับของเขา
โบ
สู้สรุปเธอไปเชียงรายจริงป่ะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ
เอาแล้ว
สวัสดีเข้ามาเลยสวัสดี
ไม่ใช่เมื่อกี้กูโทรหาเขาแล้วเขาบอกว่าเขาอยู่เชียงราย
สวัสดีอยู่เชียงรายจริงหรือเปล่ามาดูดิ
ไม่เราอยู่หลังบ้านเฮีย
ไปหาหมอทั้งคู่เหอะ
ไม่รู้ป่ะโบเคยคิดว่าสุธีมีลูกแล้วด้วยรู้ป่ะ
ทำไมอะ
แบบเขาบอกว่ากลับบ้านโบไม่รู้ว่าเขากลับจริงไหม แล้วไม่เปิดกล้องด้วย
แล้วไม่เปิดด้วยแสดงว่าตอนนี้กำลังอุ้มอย่างนี้อยู่แล้วป้อนนมอยู่อย่างนี้ไง
ไม่สุธี เธอมีลูกมีเมียแล้วปะเนี่ย กูเคยคิดว่าเขามีครอบครัวที่เชียงรายแล้วหรือเปล่า
อุ้ยชัวร์
โซเปิดเดี๋ยวนี้
อันน่าไม่ได้ยิน
เปิดกล้องสุธีเธอมีลูกแล้วปะเนี่ย
ไม่มี
บนรถมีใครบ้าง
ก็ เขากำลังเก็บอยู่
แม่ไง
อ๋อแม่สวัสดีค่ะ เฮียปิดสุธีอยู่กับแม่ สุธีมีลูกแล้วปะเนี่ย แม่เขากำลังนั่งอย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าสุธีมีเมียปะเนี่ย
แล้วแม่เขาจะคิดยังไงครับ
สมมุติว่าวันหนึ่งโบรู้ความจริงเนี่ย
อ่ะ
โอ้พี่บุ๊กรู้สึกไงถามแค่เนี้ย
ว่าไม่โบจะทำยังไงไม่ถ้าเป็นโบโบจะทำยังไง
ถามบุ๊กด้วยอ่ะ
แตกสลาย
จิตใจเป็นยังไง
มันทำอะไรไม่ได้นอกจากเป็นบ้า
เป็นบ้าเลยเหรอ
สติเสียไปเลยอะ
แต่สำหรับพี่อะวันนั้นพี่ฝันว่าเฮียมีอะไรกับผู้หญิงแล้วเขาอะลูกเขาโตแล้วแล้วเขาเพิ่งแบบว่า
เฮียบอกพี่บุ๊กเหรอ
มาทวงสิทธิ์
พี่บุ๊กไม่ได้ฝันหน้านั้นอะ
มาทวงสิทธิ์แล้วเช้าพี่ก็เลยถามเฮียว่าแบบมันก็เล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วป๊าป๊าบอกว่าไง
ถึงมันจะมีอ่ะมันก็ช่างมันเถอะ <laughs> กูพูดจริงๆเพราะอะไรวะก่อนมาคบกับเขาอ่ะมีลูกมาแล้วแล้วลูกมาทวงสิทธิ์ เฮียก็เลยบอกว่าถ้ามันจะเป็นความจริงอ่ะก็ปล่อยมาเถอะเพราะว่าม้าก็อย่ามาโกรธเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องก่อนที่จะคบกับม้า
ไม่พูดให้เขาสบายใจว่าผู้หญิงฝั่งนี้ไม่เกียร์นะ
ไม่กูบอกให้เขาสบายใจคือเรื่องที่เกิดก่อนที่จะคบกับเขาอ่ะอย่าไปสนใจมันเป็นเรื่องที่ควบคุมเหนือความควบคุมแต่เฮียให้คำมั่นสัญญาว่าตั้งแต่คบกับเขาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันจะไม่มีเรื่องแบบนั้น
แต่มันจะมีมากกว่านั้น
ยิ่งกว่านั้นไอ้สัส
มีขนมปะ
แล้วถ้าเป็นโบอ่ะมีถ้าเป็นโบอ่ะ
ขนมมีเยอะมาก
รู้ปะโบเคยฝันเดินอยู่ในสนามบินแล้วสุดีไม่เดินกับโบแต่ไปเดินกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะ
โบทำไง
ฝันแค่นั้นอะโบตื่นขึ้นมาโบทะเลาะกับสุดีเลย
มึงทะเลาะเองได้เลยเหรอ
ทะเลาะเลยแบบไม่ต้องมายุ่งเลยนะ
เฮ้ย
ขนาดในฝันยังไม่รักดีไม่เอา
<laughs> กูสงสารตัวทีเองมีอะไรมาอยู่บ้านเฮียนะบ้านเฮียยินดีต้อนรับ
มาค่ะ มาเอาบิสคอมให้
คือในบ้านเฮียตอนเนี้ยแหล่ง
ไม่เอาอันนี้
เอาแม่หยิบให้
รวมขนม แหล่งรวมอาหารชั้นเลิศถ้าเกิดแบบว่า
<coughs>
ข้าวตังหน้าตั้งเป็นไง
พูด อันนี้ไม่ใช่ข้าวตังหน้าตั้งอันนี้
นี่ข้าวแตน
แตน มึงรู้ป่ะ ถ้าเกิดภัยโรคภัยไข้เจ็บ
อันนี้ทำอร่อยมากเลยอะเยอะเวอร์ไปปะ กินนิดนึงเลย
นะ
เอาอันใหม่ไหมคะ
ขอแค่ชิ้นเดียว
รายการกินขนมแล้วตอนนี้ป้าเคยบอกมามาป่ะ
ว่า
เวลาไปข้างนอกอ่ะ
เอาสองอันอันเดียว
แล้วไม่มีมามา
เออเคย
เฮียจะทำตัวไม่ถูก
มีน่ารักอะ
เฮียจะเดินไม่ถูกอยากจะกินไอ้นี่ก็ไม่กล้าเข้าไปกิน
ทำไมวะ
ไม่รู้อยากกินอันเนี้ยก็ไม่กินสุดท้ายไปกินอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ใช่ที่เราอยากกิน
เฮียเหมือนอะไรแล้ววะตอนเนี้ย
เหมือนอะไร
สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงน่ารู้
แต่ถ้าไปกับเขาสองคนนะเหมือนเดินเต็มตัวเหมือนไปแล้วมีความสุขอ่ะป๊าป๊าอยากรู้ว่าตอนที่บีบีไม่มีป๊าป๊าบีบีรู้สึกยังไง
happy
ตอนไม่มีป๊าป๊าบีรู้สึกไงป๊าถามจริงๆตอนที่จะนอนแล้วไม่เห็นป๊าป๊าอย่างเงี้ยหรือป๊าป๊าไม่อยู่เงี้ยบีรู้สึกไง
เจ้าอ่ะ เรียกกอดออกมาที่สุดเลย
ถ้าโกโบอยู่แทนได้ไหม โอเคตั้งกล้องไว้ให้เพื่อนๆนอนดูเรานอนไหม
เนี่ยให้เพื่อนๆดูเนี่ย
ถ้ากินไปเรื่อยๆเลยโดยที่ไม่ต้องพูดได้ปะมันเป็นไปได้นะเว้ย
ได้ ได้ก็นั่งคุยอย่างเงี้ย
โอเค อย่าลืมทำอันนี้กันนะคะอย่าลืมทำตามกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ขอแบบดังๆแบบมั่นใจมา
อย่าลืมทำตามกันนะคะ
ฝากกด
และกดแชร์กดแชร์ค่ะพวกเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องโบกัญญารัตน์ปีนะคะสมดีด้วยนะคะ